มวลชนเวทีปทุมวันรอนายสุเทพเทือกสุบรรณขึ้นปราศัยจัดแผนเคลื่อนทัพตัดท่อน้ำเลี้ยงตระกูลชินวัตรด้านกคป.ประกาศยึดสนามม้านางเลิ้งเป็นฐานจนกว่าจะปล่อยตัวแกนนำส่วนชาวนาชุมนุมที่กระทรวงพาณิชย์รอขบวนรถอีแตนสมทบเคลื่อนไหวใหญ่พรุ่งนี้ค้นหาตัวนายกทวงเงินจำนำข้าวกกต.ยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความปมอำนาจเลือกตั้ง 28 เขตวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้เสนอออกประกาศให้รับสมัครสสใน 28 เขตภาคใต้ทางไปรษณีย์ด่วนพิเศษหรือ EMS ได้ เผยรัฐบาลขอถอนเรื่องเบิกงบกลาง 712 ล้านบาทเพื่อจ่ายจำนำข้าวบอกสาระสำคัญไม่ครบถ้วน เกิดเหตุคนร้ายยิงปืนใส่รถผู้ชุมนุมกปปส.บนโทเวขาเข้าช่วงทางลงลาดพร้าวบาดเจ็บ2คนพบวัตถุต้องสงสัยเป็นระเบิดในซอยรามคำแหง 24 ขณะนี้อยู่ระหว่างเจ้าหน้าที่ EOD รุดตรวจสอบ
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง เซรั่มบำรุงผิวหน้าโปรวาเมดกลูตาเซรั่ม